เรียกได้ว่ากระแสที่ถาโถมมาก่อนหน้านี้นะคะ ไม่สามารถทำอะไรละครมาตาลดาได้จริงๆค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ ขึ้นแท่นละครฟีลกู๊ดที่หลายคนต่างติดตามและเรตติ้งนะคะ เรียกได้ว่าพุ่งกระฉูดไม่มีหยุดกันเลยค่ะ วันนี้ทางคมRecapจะพามาส่องกันค่ะสำหรับละครมาตาลดานะคะ ขึ้นแท่นละครที่เป็น safe zone และละคร feel good ของใครหลายๆคนเลยค่ะทำให้เรตติ้งนะคะ พุ่งกระฉูดไม่มีหยุดแม้ว่าจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลายกระแสมากมายค่ะ เพราะล่าสุดเรตติ้งของละครนะคะ พุ่งไม่มีหยุดจริงๆค่ะ เพราะใน อี พี สิบ ที่ผ่านมานั้นนะคะเรตติ้งเนี่ยเห็นต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว เพราะสามารถทำเรตติ้งภายในกรุงเทพพุ่งสูงถึง หกจุดสี่เก้า เลยทีเดียว เรตติ้งในกลุ่มกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ สามารถทำไปได้ถึง สี่จุดเจ็ดแปดและเรตติ้ง Nationwide สามารถทำไปได้ สามจุดศูนย์หนึ่ง และยอดดูสดออนไลน์ได้ไปถึง หกจุดห้า แสนคน ถือว่าเป็นเรตติ้งที่สูงมากๆเลย แต่ความปังยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าในตอนที่ สิบเอ็ด ของละครมาตาลดานั้น สามารถทำเรตติ้งในกรุงเทพสูงถึง เจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ และในกลุ่มกรุงเทพและปริมณฑลสามารถทำไปได้ถึง ห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ และเรตติ้ง Nationwide สามารถคว้าไปได้ สามจุดสองแปด แถมยังมียอดดูสดออนไลน์สูงถึง หกจุดแสนคน และในฝั่งของการดูย้อนหลังผ่าน ทรีพลัส สามารถทำได้สูงถึง สามสิบหกจุดแปด ล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ แถมในโลกโซเชียลก็ได้มีการติดแฮชแท็กมาตาลดา อี พี สิบ และมาตาลดา อี พี สิบเอ็ด เรียกได้ว่าติดเทรนด์ทวิตอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียว เพราะว่า สอง อี พี นี้เรียกได้ว่าเสิร์ฟความฟินความน่ารักแบบเต็มพิกัดเลยทีเดียวค่ะความเข้มข้นของละครมาตาลดายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะมีกระแสวิจารณ์หรือเรตติ้งจะพุ่งไปขนาดไหนค่ะ หลังจากนี้คมRecapจะพาไปชมอะไรอย่าลืมติดตามกันค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ